คราวนี้มาลองทำแบบฝึกดูนะครับ ถ้ามีสามเหลี่ยม จึ๊บ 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 สามเหลี่ยมของเราก็มีมุมฉากอยู่นี้นะครับ ให้เตต้าอยู่ตรงนี้ สมมติว่านี้ยาว1นะครับ นี้ยาว2อันนี้ยังยาวอะไรครับ3ครับ <laughs> ก็ใช้ พีทาโกรัสนะครับ1กำลัง2บวก2กำลัง2เท่ากับ1บวก4เท่ากับ5นี่4กำลัง2นะครับ4กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็ c กำลัง2เท่ากับ1บวก4เพราะฉะนั้น c กำลัง2คือ5เพราะฉะนั้น c เฉยๆก็ square root 5นะครับไม่ใช้พีทาโกรัสหาก็ได้ด้านนี้มา square root 5ทีนี้ถ้าเกิดอยากทราบว่า sin cos tan เท่าไหร่ sin theta เท่าไหร่ จำ SOHCAHTOA ได้ใช่ไหมครับ sin SOH ค่ะ sin ข้ามฉากก็แล้วกันง่ายดี ข้ามฉาก theta อยู่นี้ตรงข้าม ก็ด้านนี้เลข2นี่นะครับ2ฉากตรงข้ามมุมฉากก็คือ root 5ก็2ส่วน root 5นะครับ2ส่วน root 5ข้ามฉากนะครับข้ามฉาก ข้ามก็คือนี่ตรงข้ามกับเตต้า2ฉากก็ตรงข้ามมุมฉาก root 5 2ส่วน root 5มาดู cos บ้าง cos theta cos so ค่ะ โท cos ก็ adjacent กับ hypotenuse นะครับก็ ชิดฉาก ชิดกับ มุมเตต้าก็คือ1นะครับชิดก็1ชิดก่อนแล้วกันชิดฉาก ชิดก็1ฉากก็ตรงข้ามมุมฉากนะครับ root 5 1ส่วน root 5ครับ tan theta tan ก็ adjacent opposite o ข้าม ชิด tan ข้ามชิดนะครับ ตรงข้ามก็คือ2ชิดคืออะไรชิดก็เลข1นะครับ2ส่วน1หรือทำเป็นเศษส่วนต่ำกว่า2นั่นเอง นะครับ ทีนี้อยากทราบส่วนกลับบ้าง sin ส่วนกลับอะไรนะครับ ไซน์ส่วนกลับก็ cosec นะครับ cosec theta ข้ามฉาก cosec ก็ฉากข้าม ฉาก root 5ข้ามก็2ก็ root 5ส่วน2นะครับ2ส่วน root 5 cosec ก็ root 5ส่วน2เพราะฉะนั้น ส่วนกลับของ cos ส่วนกลับของ cos คืออะไรครับ คือ sec ใช่ไหมครับ sec ชิดฉากเพราะฉะนั้น sec ก็ฉากชิด ฉากชิด ฉากคืออะไรครับ root 5ชิดคืออะไรครับ ชิดคือ1ก็ root 5ส่วน1 tan ส่วนกลับ tan ก็ cot cot theta tan ข้ามชิดชั้น cot ก็ชิดข้าม ไหนดูซิชิดคืออะไร ชิดคือ1ข้ามคืออะไร ข้ามคือ2ชั้น cot ก็1ส่วน2นะครับ ก็ได้มาแล้ว โอเค